คำถามนี้น่ารักมาก
ทำไมอกหักถึงจุกที่อกเหมือนเจ็บที่ใจคะทั้งที่ความรู้สึกเกิดที่สมอง
อ๋อ แต่ชอบมากเลยจริงๆแล้วเราจะต้องรู้ว่า เรื่องความรักเรื่องความใคร่เรื่องความรู้สึกอะไรทั้งหลายมันมาที่สมองส่วนกลางทั้งนั้นแล้วทำไมเวลาอกหักเนี่ยมันแน่นอึดอัดที่หน้าอกใช่ไหมลูก เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับหายใจไม่ค่อยจะออกใช่ไหมครับเจ็บตรงนี้ใช่ไหมครับ
Oh God.
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่า เวลาที่เราเครียด เวลาที่เราผิดหวังเวลาที่เราน้อยใจ มันจะเกิดสารที่เขาเรียกว่านอร์แอดรีนาลินพวกนี้ออกมาจะทำให้ระบบประสาทเนี่ยมันทำงานเพี้ยน และถ้าระบบประสาทเส้นที่สิบมันเพี้ยนซึ่งส่วนใหญ่เวลาเครียดระบบประสาทเส้นนี้มันจะเพี้ยน พอมันเพี้ยนเสร็จไอ้ตัวเส้นนั้นมันวิ่งมาที่อีตรงลำไส้ ซึ่งใต้กระบังลมเราเนี่ยมันจะเป็นกระเพาะอาหารเพราะกระเพาะอาหารมันจะบีบกดมันจะเยอะมันจะแน่นอึดอัดขึ้นมาตรงนี้ในท่ออาหารแต่ท่ออาหารมันรวมกับปอดและหัวใจอยู่ตรงนี้ที่เราไม่รู้เป็นตัวไหนเราจะแน่น เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นอะไรนะจ๊ะมันเป็นเพราะระบบประสาทเฮ้ยแล้วถ้าเป็นแบบนี้ทำยังไง การฝึกลมหายใจ มีประโยชน์มากในทุกๆวัยถามว่าทำไม ไหนพวกเราตอบผมได้ไหมว่าหนึ่งนาทีพวกเธอหายใจกี่ครั้ง มีใครคิดว่าหายใจน้อยกว่ายี่สิบ ไม่มีมีใครคิดว่าหายใจมากกว่ายี่สิบ เดี๋ยววันนี้ไปเช็คซะเพราะจากการที่เราทำวิจัยมาเราพบว่าคนรุ่นใหม่ที่ทำงานโดยเฉพาะน้องๆวัยรุ่นนั้นหายใจสั้น หายใจเร็ว เพราะใจมันร้อนใจมันเร็วทำอะไรอยากได้เร็วๆอยากได้ผลเร็วๆพอทำอะไรเร็วๆอยากได้เร็วๆเนี่ยมันต้องการพลังงานมากร่างกายเลยพยายามให้หายใจเร็วขึ้นนึกออกไหมเพื่อให้ได้ออกซิเจน เวลาเราหายใจเร็วๆเราใช้พลังงานมากขึ้นพอเราเหนื่อยเราจะแน่นหน้าอก เห็นไหมบางคนเนี่ยหอบหายใจจนตัวเขียวเลยใช่ไหมก็เป็นแบบนี้แหละงั้นเราหัดฝึกหายใจช้าๆนะจ๊ะเย็นๆว่างๆแล้วเนี่ยให้นั่งเอามือเนี่ยประสานหน้าตักแล้วก็หลับตาซะ แล้วก็หายใจเข้าช้าๆเนี่ยให้ดูท้องเนี่ยให้ท้องมันเกร็งขึ้นมาแล้วเราก็เกร็งตัวขึ้นไปด้วยคอจะได้ไม่เมื่อยด้วยหายใจเข้าหลับตาแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบช้าๆแล้วก็ปล่อย ถ้าเราทำแบบนี้เรื่อยๆไออาการจุกหน้าอกทั้งหลายไม่ว่าเรื่องอะไรมันจะดีขึ้นรวมทั้งเมื่อถึงเวลาอกหักด้วยนะจ๊ะลูกนะ